เฮ้ยอะไรนะ Where is my lipstick? น้องอยู่นี่ สวัสดีครับทุกคน เติมลิปหน่อย มั่ว ปากมีสีทันที แอบปัดผมให้ดูดีนิดนึง เดี๋ยวจะบ้านๆไป <laughs> จะบ้านๆอยู่แล้วก็เถอะ สวัสดีค่ะ หนูสงสัยมากเลยว่า แสกผมเชอข้างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ข้างเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันแบบเวลาสระผมแล้วปล่อยมันแห้งเอง มันจะข้างนี้จะ หยิกงอ แต่ข้างนี้จะตรง ไม่เข้าใจ ทำไมไม่เหมือนกันสองข้าง เอ้ยมาทักทายค่ะ เดี๋ยวมีซ้อมเต้น ฮ่า มึนๆอยู่อีกเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เป็นครูติ๊กสอนนะฮะ นี่อวดถึงนี่แล้ว เหลือใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่อยๆทำต่อ ใช่ไหม ชอบหนูนั่งทำอย่างนี้ ก็ ช่วงนี้ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ถ้าเล่าคือ ตื่นตื่นประมาณเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงแล้วลงไปกินข้าว เล่นเกม ปลูกผัก กินข้าวเสร็จ ออกกำลังกาย กินข้าวเย็น แล้วก็บางทีก็คือมีซ้อมร้องซ้อมเต้น แล้วแต่วัน ถ้าไม่มีก็เล่นเกม หรืออ่านหนังสือ หรืออ่านนิยาย อ่านการ์ตูน แล้วก็นอน หมดแหละ คู่เชิญเหรอคะ อ๋อใช่ดีอะใกล้มาเวลค่อยๆทยอยทยอยมา ของเธอ คู่ใครนะ ใช้เพลงดีอะนี่แหละค่ะ จะได้ฟีลเดียวกันกับเพลง ก็เลยน่าจะใช้เพลงดีอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่เลย ใช้เพลงดีอะ ก็มีปล่อยไปแล้วนะคะ กระแรปที่ถ่ายทำเองที่บ้านนะคะ ก็นั่นคือโต๊ะกินข้าวต้องแบบบอกคุณตาคุณยายว่าขอยืมโต๊ะกินข้าวแวบหนึ่งอะไร อ๋อปักผ้าใช่ใช่มีปักผ้าค่ะ มีปักผ้า แต่ปักผ้าก็คือทำก่อนเล่นเกมหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ ก็มักจะนั่งปักผ้าก่อนแล้วค่อยเล่นเกม หรือปักผ้าเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย แล้วแต่วันแต่มันก็วนอยู่แค่นี้แหละ แกร็บสนุกดีค่ะ แต่ว่าก็คือต้องถ่ายทำเองใช่ไหม หนูก็ ถ่ายไปหลายแบบมากๆ วนไปทีละท่อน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 ให้พี่เขา รู้ไหมว่าสั่งกับข้าวมาจัดเองเลยนะ สั่งกับข้าวมาจัดให้คุณยายช่วยจัด และนี่มีวันนี้ได้กินอะไรนะ มะม่วงปั่น มีเพื่อนคุณแม่ส่งจากเชียงรายมาให้ มี คุณตา เอ่อ น้องคุณตา หนูไม่รู้เรียกอะไร เป็น เป็นน้องคุณตาค่ะ ก็คือตาหนูอีกทีนึง ก็ ก็น้องคุณตา ตาหนูแหละ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เรียกตา คุณตาคือพ่อของแม่ แต่ถ้าน้องของตาเรียกอะไรอะ ก็เรียกตาเหมือนกัน อ่ะ เป็นน้องของคุณตานั่นแหละ เขาส่งมาให้ นะคะ เป็นมะม่วง ก็เลยได้เป็นมะม่วงปั่น เป็นกินมะม่วงปั่นไป โดยสูตรคุณแม่ที่ใส่ พริกเกลือ น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง น้ำ แล้วก็โซดา แต่ว่า หนูไม่ชอบพริกเกลือเลย นะคะ ก็คือ รอบหน้าถ้าแม่จะทำ ไม่ใส่พริกเกลือ <laughs> ไม่เอา เรียกตามเหมือนกันใช่ไหม เขาบอกว่ามีมะม่วงเบา คือต้นที่บ้าน มีมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็มีเขียวเสวย ใช่ แล้วก็ที่ลงไปก็ช่วงนี้ก็กินแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยกินจุกจิก น้ำหนักลง แต่เดี๋ยวก็ขึ้น <laughs> มันจะวิ่งอยู่ สี่แปดถึงห้าสิบ บางทีบางช่วงก็จะวิ่งไปห้าเอ็ด อยู่ตรงเนี้ย แต่เมนเทนก็คือเฉลี่ยแล้วมันก็จะอยู่ที่ห้าสิบ เศร้าใจ แต่ที่ชั่งมาล่าสุดได้ สี่แปด นะฮะ แวะมาทักทาย วิ่ เสื้อแมวเป็นก้อนๆใช่ เชื่อเป็นคนใส่เสื้อซ้ำค่ะ อะไรอยู่บนๆก็หยิบมาใส่แค่นั้นแหละ เพราะนั้นตอนนี้ว่าจะต้อง ที่ก็คือจริงๆบอกไปตั้งนานแล้วว่าจะเคลียร์เสื้อผ้า ออกไปสักร้อยเพราะว่ามีของใหม่ที่ทุกคนให้มาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็เลย บางส่วนที่เก่าแล้วหรือว่าใส่ไปแล้วเราจะ นำไปให้คนอื่นต่อ <laughs> เพราะว่ายังไม่เก่าเลยสักนิดเดียว แต่ตู้มันเต็มแล้ว ตู้เต็มแล้ว ผมชงฉี่สามฉี่แล้วค่ะผม สีดำ สีน้ำตาล สีไฮไลท์ พี่แก้วเขินใช่ไหม จริงๆเธอก็เขินแหละ แต่ว่าดีที่มันถ่ายคนเดียวอะ อ๋อใช่ ทุกคนอยากดูไหม เห็นน้องๆลง คลิป คลิปเต้นของสัปดาห์ที่แล้ว ของสัปดาห์ที่แล้วของเชอ เหนื่อย ปวดคอเลยทุกคน ปวดคอมากๆ อ่านบทบ้างไหม อ่านฮะ แต่น้อย <laughs> เพราะเหมือนจะมีปรับๆนิดหน่อย แต่ก็เลยอ่านไปบ้าง เดี๋ยวนะหาก่อน อยู่ไหนนะ อืม ไม่ ไอ้จุ๊บ ส่งครูไปสองรอบ อันเล็กๆไป เย้ ขี้เกียจลง อันนี้ก็คือ จริงๆถ่าย ถ่ายไปแล้ว เมื่อวันพฤหัสมั้ง หลังเรียนเต้นเสร็จ แต่ว่าเหมือนวันศุกร์หรือวันไหนสักวันอะได้แต่งหน้าแต่งตัวเพิ่ม ถ้าตะเกียปวดคอมากเลย เอ๊ะ โอ้ย มีสะดุดด้วย ไม่ แล้วก็เต้นซ้ำ อันอีกรอบไหม ให้ดูอีกรอบ โอเค เอ๊ เอ๊ <laughs> ไม่ชินค่ะ รอบนี้ครูไม่คอมเมนต์อะ รอบที่แล้วครูคอมเมนต์มาครูว่าดีนะ แต่ร้องเพลงคือแบบอืม ใช่ของมันเยอะไงก็เลยไม่ลง อันนี้ถ่ายไปอีก ช่องทางสื่อหนึ่งแล้ววันนั้นก็เลยแบบโอเคไหนๆแต่งหน้าแต่งตัวนิดนึงละก็เลยถ่ายเต้นอีกรอบนึงให้ครูแล้วกัน จะได้ดูโอเคหน่อย ปวดคอใช่ครับปวดคอ นี่เห็นน้องๆลง แล้วก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้แหละ ใช่เหนื่อยมากเลยเพลงล่าสุดก็เหนื่อย ครูติ๊กออกแบบท่าเต้นแบบอ๋อ ยังจำไม่ค่อยได้เลยแต่วันนี้ต้องเรียนต่อ ไม่ลง เย้ ดีอะร้อนหน่อยนะ ค่อยๆทยอยมา เนื่องจากช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร ก็เลยต้องค่อยๆทยอยปล่อย เย้ อ้าวเมื่อวานสระผมแล้วนะ แต่วันนี้หัวเริ่มไม่นี่แล้วเดี๋ยววันนี้เต้นก็ต้องสระใหม่อยู่ดี เฮ้ย คู่หน้าเหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อย่าถามเมมเลยเมมก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยอะไรเมื่อไหร่เหมือนกันรู้แค่ว่าเขาจะทยอยทยอยปล่อย <laughs> อี นอกนั้นก็ไม่มีอะไรช่วงนี้ หมดแล้ว ถ่ายดีอ่านแล้วค่ะ อย่างที่พี่แก้วสปอยไปถ้าจำไม่ผิดเหมือนพี่แก้วจะสปอย ว่ามันมีอะไรที่แบบว่าเอิ่ม นั่นแหละ ถ้าบอกว่าแกร็บโหดแล้ว ไปแกร็บแบบว่าที่แล้ว อู้ดีอะก็คือแบบว้าว แล้วเชอร์รีแอคชั่นคือตลกมากยังตลกตัวเองอยู่เลยแล้วประเด็นมีคนถ่ายเก็บไว้ด้วยนะ วีวันนี้สัญญาณดีเหรอ น่าสินะ ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะได้ทำงานเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ทำงานที่บ้าน ซ้อมเต้นซ้อมร้อง แต่ร้องเพลงตอนนี้เหนื่อยมากเลย ครูให้หนีทุกวันให้ซ้อมทุกวัน <laughs> ชิงชุง TikTok ใช่ อ๋อ แล้วก็วันนี้พี่สตาฟไลน์มาบอกด้วยว่า มีเสาร์อาทิตย์นี้มีคอนเสิร์ต คอนแกรสของมี่จัง แล้วก็คอนทีมแปด แล้วก็คอน เอ เค บี รวม เสาร์อาทิตย์นี้ดูฟรีนะคะ ไปหาดูกันได้ น่าจะมีอยู่ในเพจของ เอ เค บี แหละ อยากกลับหอเลี้ยงเหมือนกัน แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ อ๋อ ใช่ มีปลาโคกกี้ด้วยใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เขาจะให้ทดลอง ทดลอง เป็นกลุ่มแรกที่ใช้ วิดีโอคอลกับพวกเรา ใช่ไหมนะ เขาเรียกวิดีโอคอลใช่ไหม น่าจะ อืม ว่าจะดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ต เอ เค บี สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ชอบ จริงๆก็ว่าจะ เอาคอนเสิร์ตไปดู ชื่อมีแผ่นเก็บไว้ คือตอนจัดตู้ก็รู้สึกว่า โอ้ ตัวเองมีเยอะกว่าที่คิดเหมือนกันนะทุกคน แบบ เยอะ อยู่เหมือนกัน แต่การ์ตูนก็คือยังอ่านไม่หมดเลย การ์ตูนที่อยู่ในตู้นะคะ จริงๆก็ถ้ามีเวลาก็ควรนั่งนอน ก็นอนอ่านจริงๆไป ขอบคุณนะคะ TikTok เห็น เอ บี เค เค เราได้ที่หนึ่งอยู่ เย้ เดี๋ยวไปเลี้ยวไว้มาทักทายอัปเดตประมาณนี้เลยค่ะ มีอะไรอีกไหมนะช่วงนี้ ไม่มี Healthy กินดี รับโอเค ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ อืม หมดแล้วแหละ <laughs> ไปกันนะคะ เดี๋ยวมี ประชุม แล้วก็ มีซ้อมเต้นเตอร์ทุกคน ชู้ๆนะ <laughs> ไปกันชู้ๆนะคะ ทุกเรื่องเลย อย่าไปทานข้าวให้อร่อยนะคะ ปักผ้ายังไม่เสร็จฮะ นี่โชว์ให้ดูแล้ว บ๊ายบาย แวะมาทักทายแค่นี้แหละ <laughs> เพราะยังอยู่ดีกินดี หรือเปล่า ก็อยู่ดีแหละ สบายตัวไปนิดนึงก่อนเริ่มลุยงานฮึบ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย คิดลุกไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้จะแต่งลุคอะไรดี แต่ดียังไม่ค่อยมีงานเข้ามาค่อยคิด ก็เลยตอนนี้ไม่แต่งหน้าเลย <laughs> See ya มาเจอกันนะครับ ไอตาอืม อืม ทานข้าวเย็นให้อร่อยนะคะ แล้วก็กูดไนท์ล่วงหน้า นานเกินไป เดี๋ยวค่อยไปกูดไนท์เพิ่มแล้วกันนะ บ๊ายบาย